EP 2141 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2324/2567 พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริต 1 ภาค 4 โจทก์ นางสาวพอพาน จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ฟ้อง ขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 91 147 157 และให้จำเลยใช้เงิน 2,678,815 บาท 54 สตางค์ ที่ยังไม่ได้คืนแก่ มหาวิทยาลัยหมอม้า จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลย มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 การกระทำของจำเลย เป็นความผิด หลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 จำคุกกระทงละ 5 ปี รวม 22 กระทงเป็นจำคุก 110 ปี เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว ให้จำคุก 50 ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 อนุ 3 ให้จำเลยใช้เงิน 2,370,908 บาท 83 สตางค์ วงเล็บที่ถูก 2,370,908 บาท 82 สตางค์ ที่ยังไม่ได้คืนแก่ มหาวิทยาลัยหมอม้า จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พิพากษายืน จำเลยฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงซึ่งพิจารณาได้ความว่า จำเลยเป็นพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ตำแหน่ง นักวิชาการเงินและบัญชีระดับปฏิบัติการ สังกัดคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยหมอม้า ทำหน้าที่หัวหน้างานการเงินและบัญชีของมหาวิทยาลัยหมอม้า มีหน้าที่ลงบัญชีการเบิกจ่ายเงิน และลงทะเบียนคุมเอกสาร ตรวจสอบเอกสารการเบิกจ่ายเงิน ควบคุมงบประมาณการเบิกจ่ายเงินในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น คณะศึกษาศาสตร์ ตามบัญชีเงินฝากธนาคารททหารเลขที่ 438-2-74 XXX-X บัญชีเงินฝาก กองทุน สวัสดิการบุคลากรคณะศึกษาศาสตร์ ตามบัญชีเงินฝากธนาคารททหารเลขที่ 517-2-30 XXX-X วงเล็บต่อมา เปลี่ยนเป็นเลขที่ 438-2-92 XXX-X และบัญชีเงินฝากโครงการหลักสูตร ดุษฎีบัณฑิต ตามบัญชีเงินฝากธนาคารททหารเลขที่ 517-2-07 XXX-X มีหน้าที่ทำ และกรอกข้อความลงในเอกสาร ดูแลรักษาเอกสารเกี่ยวกับการเงินและบัญชี ควบคุมดูแลเงินและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงินทุกประเภทของคณะศึกษาศาสตร์ ตามคำสั่งคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมอม้าที่ 888/257 ที่ 225/258 ที่ 1700 1702/2160 และที่ 1606/2561 มหาวิทยาลัยมอม้า ได้รับอนุมัติจากรัฐบาล ให้มีโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นโดยคณะศึกษาศาสตร์รับหน้าที่ เป็นประธานเครือข่ายโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นทางอีสานตอนล่าง สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาแจ้งว่า มีการจัดสรรงบประมาณให้คณะศึกษาศาสตร์ดำเนินการจัดทำหลักสูตร และพัฒนาครู ระยะ เข้าสู่วิชาชีพ จากนั้น ให้จัดทำงบประมาณ การใช้จ่าย เสนอคณะกรรมการการอุดมศึกษา เพื่ออนุมัติงบประมาณ เมื่อได้รับอนุมัติแล้ว ให้อธิการบดีลงนาม และมีหนังสือส่งกลับไป คณะกรรมการการอุดมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของมหาวิทยาลัยมอม้า มหาวิทยาลัยมอม้าจะแจ้งจำเลย ซึ่งเป็นหัวหน้างานการเงินและบัญชี เพื่อให้ทราบว่า มหาวิทยาลัยมอม้าได้รับเงินดังกล่าวเข้าบัญชีเงินฝาก ที่เปิดไว้แล้ว หลังจากนั้น มีการประชุมคณะกรรมการประกอบด้วย คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ รองคณบดีฝ่ายวิชาการที่รับผิดชอบโครงการ และ กรรมการอื่นเพื่อวางแผนดำเนินโครงการและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ฝ่ายเลขานุการเขียนโครงการ เพื่อขออนุมัติตามที่วางแผนไว้แล้ว นำเสนอโครงการนำโครงการเสนอรองคณบดีและคณบดีตามลำดับ เมื่อได้รับอนุมัติแล้วจำเลย ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งให้รับผิดชอบเรื่องการเงินของโครงการ โดย เบิกถอนเงินจากบัญชีเงินฝาก แล้วนำมาจ่ายตามรายการโครงการ ที่ได้รับอนุมัติ เมื่อโครงการสิ้นสุด ต้องรายงานสรุปการใช้จ่าย หากมีเงินคงเหลือ ต้องนำส่งคืนเข้าบัญชีเงินฝาก การจัดทำโครงการต่างๆของคณะศึกษาศาสตร์ต้องขออนุมัติจากคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ให้แต่งตั้ง คณะกรรมการดำเนินงาน จำเลย ได้รับแต่งตั้งเป็นรองประธานกรรมการฝ่ายการเงินและบัญชี มีหน้าที่ลงบัญชีการเบิกจ่ายเงิน ลงทะเบียนคุมเอกสาร และตรวจสอบเอกสารการเบิกจ่ายเงิน และควบคุมงบประมาณการเบิกจ่ายของ แต่ละโครงการ ตามคำสั่งคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยม.ม้าที่ 1342/2561 สำหรับความผิดตามฟ้อง ข้อ 3.1.1 และ 3.1.2 ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง คู่ความมิได้อุทธรณ์ ความผิดดังกล่าว จึงเป็นอันยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น พิเคราะห์แล้ว คดีมีปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยข้อแรกว่า จำเลยกระทำความผิดตามคำพิพากษาศาลล่างทั้งสองหรือไม่ โจทก์มีรองศาสตราจารย์ ดร.พัชรวิทย์ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยม.ม้าเบิกความประกอบพยานเอกสารยืนยันว่า จำเลยเป็นพนักงานของรัฐ หรือพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ทำหน้าที่หัวหน้างานการเงินและบัญชี สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาธิการมอบหมายให้ คณะศึกษาศาสตร์ดำเนินโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยจัดสรรงบประมาณให้คณะศึกษาศาสตร์ โครงการดังกล่าวดำเนินการปี 2558 เป็นต้นไป เมื่อคณะศึกษาศาสตร์จัดทำแผนการดำเนินโครงการ ให้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาอนุมัติแล้ว สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาจะส่งงบประมาณมาที่ คณะศึกษาศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์เปิดบัญชีเงินฝากโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น คณะศึกษาศาสตร์รับรองโครงการโดยพยาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ ตำแหน่ง รองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์และ รองศาสตราจารย์หลังสรรค์ตำแหน่ง รองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ ลงนาม2 ใน 3 เพื่อเบิกถอนเงินมาใช้ในโครงการ การทำโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น มีหลายโครงการ โดยเสนอโครงการผ่าน บุคคลต่างๆเพื่อกลั่นกรองและตรวจสอบ รวมทั้งผ่านจำเลย ซึ่งเป็นหัวหน้างานการเงินและบัญชีในการตรวจสอบ เมื่อพยานในฐานะคณบดีคณะศึกษาศาสตร์อนุมัติโครงการ จะมีการ เบิกถอนเงินจากบัญชีเงินฝากโครงการ ผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น คณะศึกษาศาสตร์ไปใช้ในการจัดทำโครงการที่ได้รับอนุมัติ พยานและผู้รับผิดชอบโครงการลงชื่อ เบิกถอนเงินจากบัญชีเงินฝากโดยมอบฉันทะให้จำเลยเบิกถอนเงิน และรับเงินจากธนาคารมาดำเนินโครงการ การเบิกถอนเงินงบประมาณ เพื่อใช้ในโครงการของหมวด ที่เสนอโครงการแต่ละครั้ง ไม่มีการ รายงานสรุป ในการนำเงินงบประมาณไปใช้ในโครงการต่างๆต่อมามีการตรวจสอบพฤติการของจำเลยพบว่า กรณีมีการเบิกเงินงบประมาณไปใช้ในโครงการแล้ว มีเงินคงเหลือและไม่ส่งเงินคงเหลือคืน และกรณีจำเลยเบิกเงินงบประมาณแล้ว แต่ยัง ไม่มีการอนุมัติโครงการ กรณีหลังจำเลยยอมรับกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า จำเลย เบิกเงินงบประมาณโดยยัง ไม่มีการอนุมัติโครงการ จำเลยอ้าง ว่านำโครงการเก่า มาปรับตัวเลข เพื่อจะขอเบิกเงินงบประมาณ คณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงดำเนินการสอบข้อเท็จจริงจำเลยรับว่าการเบิกเงินงบประมาณโดยโครงการ ยังไม่ได้รับอนุมัติเป็นการนำโครงการเดิมมา ปรับแต่งงบประมาณ รวมทั้งเงินงบประมาณที่ เบิกอยู่ที่จำเลย และจำเลยอ้างว่า นำเงินไปช่วยพี่สาว จำเลยทำหนังสือรับสภาพหนี้กับคณะศึกษาศาสตร์ ส่วนเงินงบประมาณจากบัญชีเงินฝากกองทุนสวัสดิการ บุคลากรคณะศึกษาศาสตร์ พยานกับจำเลย มีอำนาจ เบิกถอนเงินจากบัญชีเงินฝากดังกล่าว การเบิกถอนเงินจำเลยนำตรายาง ที่มี รายมือชื่อของพยานไปประทับ เพื่อเบิกถอนเงิน พยานให้การต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร ตามที่มหาวิทยาลัยมอม้า มีหนังสือมอบอำนาจให้พยานในฐานะคณบดี คณะศึกษาศาสตร์ไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีแก่จำเลย ทั้ง มหาวิทยาลัยมอม้า ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยจำเลย การชดใช้เงินคืนของจำเลย ตามหนังสือรับสภาพหนี้ จำเลยคืนเงิน 320,000 บาท ให้คณะศึกษาศาสตร์ การเบิกถอนเงินจากบัญชีเงินฝากทั้ง3บัญชี นอกจากนี้ รองศาสตราจารย์ดร.พัชรวิทย์ให้การต่อพนักงานสอบสวนอีกว่า เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2562 คณะศึกษาศาสตร์ตรวจสอบเงินในบัญชีเงินฝากโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น คณะศึกษาศาสตร์ บัญชีเงินฝากกองทุน สวัสดิการบุคลากร คณะศึกษาศาสตร์ และบัญชีเงินฝากโครงการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตพบว่า มีการเคลื่อนย้ายถ่ายโอน เงินในบัญชีเงินฝากดังกล่าวโดยไม่ทราบสาเหตุรวม 2,659,580 บาท ยิ่งกว่านั้น ในวันเดียวกันจำเลย ทำหนังสือรับสภาพหนี้กับรองศาสตราจารย์ดร.พัชรวิทย์ โดยยอมรับผิด และจะชดใช้เงิน ที่นำไปดังกล่าวภายในวันที่ 15 กันยายน 2562 แต่เมื่อถึงกำหนดจำเลยเพิกเฉย ต่อมาเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2562 คณะศึกษาศาสตร์ตรวจสอบเงินในบัญชีเงินฝากอีกครั้งพบว่า จำนวนเงินที่ถูกยักยอกไป เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นเงิน 2,862,077 บาท 26 สตางค์ โดย มีรายละเอียดดังนี้ บัญชีเงินฝากโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น คณะศึกษาศาสตร์เป็นเงิน 1,740,285 บาท บัญชีเงินฝากกองทุนสวัสดิการบุคลากรคณะศึกษาศาสตร์เป็นเงิน 705,986 บาท และบัญชีเงินฝากโครงการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิต เป็นเงิน 415,806 บาท 26 สตางค์ โดยจำเลย ไม่ได้นำพยานหลักฐานใดมาสืบหักล้าง เยี่ยงนี้ พยานบุคคล เอกสารวัตถุ และพยานพฤติเหตุแวดล้อมทั้งปวงของโจทก์รับฟังได้โดยปราศจากสงสัยว่า จำเลยเบียดบังยักยอกเอาเงินของผู้เสียหายไป อันเป็นการกระทำความผิดตามที่ ศาลล่างทั้งสองวินิจฉัย ฎีกาของจำเลยข้อนี้ฟังไม่ขึ้น คดีมีปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยต่อไปว่า จำเลยมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาหรือไม่เห็นว่า จำเลยเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยม.ม้าผู้เสียหาย ซึ่ง มหาวิทยาลัยซึ่งพนักงานมหาวิทยาลัยดังกล่าวคือพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาตามความในมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบ ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา พ.ศ. 2547 พระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนดคำนิยามของ พนักงาน ในสถาบันอุดมศึกษาว่าหมายถึง บุคคลซึ่ง ได้รับการจ้างตามสัญญาจ้างให้ทำงานในสถาบันอุดมศึกษา โดย ได้รับค่าจ้างหรือค่าตอบแทนจากเงินงบประมาณแผ่นดิน หรือเงินรายได้ของสถาบันอุดมศึกษา ซึ่ง ความหมายของ พนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ตามกฎหมายฉบับนี้แตกต่างจากความหมาย ของข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ตามกฎหมายฉบับเดียวกัน กล่าวคือ ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาหมายถึงบุคคล ซึ่ง ได้รับบรรจุและแต่งตั้ง ให้รับราชการตามพระราชบัญญัตินี้ โดยให้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณประเภทเงินเดือนในสถาบันอุดมศึกษา หากเปรียบเทียบข้อแตกต่างสำคัญแล้ว จะเห็นได้ชัดว่า ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาเป็นบุคคล ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการ โดยได้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณประเภทเงินเดือน ในสถาบันอุดมศึกษา จึงมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ส่วนพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา เป็นบุคคล ที่ได้รับการจ้างตามสัญญาจ้างให้เป็นพนักงาน จึงถือไม่ได้ว่าเป็น ข้าราชการ อีกทั้ง ค่าจ้าง หรือค่าตอบแทนพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาก็มิใช่เงินเดือน อันมีที่มาจากเงินงบประมาณประเภทเงินเดือน ในสถาบันอุดมศึกษา แม้น พระราชบัญญัติฉบับนี้ จะระบุว่า พนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ได้รับค่าจ้าง หรือค่าตอบแทนจากเงินงบประมาณแผ่นดินก็ตาม แต่เมื่อพิจารณาความหมายของพนักงานมหาวิทยาลัย ทั้งสาย วิชาการและสายสนับสนุน ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยม.ม้า พ.ศ. 2537 และข้อบังคับของมหาวิทยาลัยม.ม้า ว่าด้วยการบริหารงานบุคคล พ.ศ. 2552 ที่ใช้บังคับขณะจำเลย กระทำผิดแล้วล้วนด้วยความ ตรงกันว่า พนักงานมหาวิทยาลัยทั้งสองประเภท ได้รับค่าจ้าง หรือค่าตอบแทนจากเงินงบประมาณแผ่นดิน หมวดเงินอุดหนุนทั่วไป หรือเงินรายได้ของมหาวิทยาลัย เมื่อจำเลยเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย หรือพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาซึ่ง มิใช่ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา และไม่ได้รับเงินเดือนจาก เงินงบประมาณประเภทเงินเดือน ในสถาบันอุดมศึกษาประกอบกับ ไม่มีกฎหมาย หรือข้อบังคับใดกำหนดให้พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาเป็น เจ้าพนักงาน จำเลยจึงไม่อยู่ในฐานะเป็น เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา และศาล ไม่อาจลงโทษจำเลย ในฐานะเป็น เจ้าพนักงาน ผู้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 และ 157 ตามฟ้องของโจทก์ได้ ถึงกระนั้นก็ตาม แม้นโจทก์จะฟ้องว่าจำเลย กระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์ของผู้เสียหาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 แต่เมื่อทางพิจารณาได้ความว่า จำเลยเบียดบังทรัพย์ของผู้เสียหายไปในฐานะบุคคลธรรมดาซึ่งโจทก์ ได้บรรยายฟ้องกล่าวถึงข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดฐานยักยอก ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 ไว้แล้ว ศาลย่อมมีอำนาจลงโทษจำเลย ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 วรรคแรกได้ ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 192 วรรคท้าย ประกอบมาตรา 215 และ 225 ที่ศาลล่างทั้งสองวินิจฉัยว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 พิพากษาลงโทษฐานนี้มานั้น ศาลฎีกา ไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยข้อนี้ ฟังขึ้น พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 วรรคแรก ให้จำคุกกระทงละ 3 เดือน รวม 22 กระทง เป็นจำคุก 66 เดือน คำให้การในชั้นสอบสวนและทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ลดโทษให้1 ใน 3 คงจำคุก 44 เดือน นอกจากที่แก้ คงให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 147 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อทำจัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็น ของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำ ทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 ผู้ใด ครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่น หรือซึ่งผู้อื่นเป็น เจ้าของรวมอยู่ด้วย เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือบุคคลที่3โดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 192 ห้าม มิให้พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือที่มิได้กล่าวในฟ้อง มาตรา 192 วรรค 6 วรรคท้าย ถ้าความผิดตามที่ฟ้องนั้นรวมการกระทำหลายอย่าง แต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้ อยู่ในตัวเอง ศาลจะลงโทษจำเลย ในการกระทำผิด อย่างหนึ่งอย่างใดตามที่พิจารณาได้ความก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 215 นอกจากที่บัญญัติมาแล้วให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วย คำพิพากษาและคำสั่งศาลชั้นต้นมาบังคับ ในชั้นศาลอุทธรณ์ด้วย โดยอนุโลม ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 225 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์ มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลม เว้นแต่ห้าม มิให้ทำความเห็นแย้ง พระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการพลเรือน ในสถาบันอุดมศึกษา พ.ศ. 2547 มาตรา 4 ในพระราชบัญญัตินี้ ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาหมายความว่า บุคคล ซึ่งได้รับบรรจุ และแต่งตั้งให้รับราชการตาม พระราชบัญญัตินี้ โดย ได้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณประเภทเงินเดือน ในสถาบันอุดมศึกษา พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาหมายความว่า บุคคล ซึ่งได้รับการจ้างตามสัญญาจ้าง ให้ทำงานในสถาบันอุดมศึกษา โดย ได้รับค่าจ้าง หรือค่าตอบแทนจากเงินงบประมาณแผ่นดิน หรือ เงินรายได้ของสถาบันอุดมศึกษา